ด่านนี้
ไม่หรอก วินวอล์กมาแล้วเลย เฮ้ยไม่ใช่วินวอล์กเลยเดี๋ยวแฮก ไอ้สัตว์ กูพับเลย ไปเครื่องเอส
ใช่ใช่มาเครื่องพี่ เหมือนจะขูดที่เครื่องมั้ง ไอ้ที่ผมก็ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้
เกือบแตกกูเมื่อกี้ ได้ยินเสียงเหมือนวินวอล์กตอนแรกไอ้เหี้ยเสียงข้อแคกข้อแคก
เขาแค่เขาแค่ มันลงไปข้างล่างเพื่อนสองคนกำลังจะซวย ผมรอไอ้นี่มันหมดกันแล้วกัน เฮ้ยมันกลับไปเครื่อง
เอามาเครื่องเดี๋ยวพี่
ตรงนี้ไม่มีพี่เดี๋ยวผมไปเคลียร์บ้านเด็กเดี๋ยว อืม มันโทเทมคำสาปมีหลุด อุ้ยบ้านเล็กบ้านเล็กคือบ้านเล็ก
อ่าอ่า
ขูดบ้านเล็กอีกอันหนึ่ง
ไม่แจ้งเตือนเหรอ
อืมระระเบิดพี่ระเบิดอยู่ระเบิด
อ๋อโอเคเอาใกล้จัดเลยมาพี่มาพี่
ใช่โอ้บ้านเล็ก
ติดที่อะไรเนี่ย
โอเค มาที่สุด ไม่มี
ทิ้งละ
โทเทมมันอยู่ใต้ดิน ผมจะหาโทเทมแม่ง
เกือบ ตัด
กวน ใต้ดินก็ไม่มี ใต้ดินขาว เหลือบ้านใหญ่ที่ยังไม่ได้เช็ค ปั่น ตีละผมตีแล้วละ
เดี๋ยวพี่บนกลาง
อุ้ยเชี่ยคนระเบิด ขำ ขีดฉีกไว้เดี๋ยวพิดให้เพื่อน
เดี๋ยวดูทางขวาให้ดีกว่าว่านั่งหยุดโอกาสทางขวาสูงอย่างเงี้ย
ให้ผมบันเล็ก
เจอแล้วเจอแล้ว
เพื่อนมันอยู่นี่เหรอ
เอ้าไอ้เหี้ย
ขูดสองสุดขูดใต้ดิน
มันได้ ถ้าเราจะเดินวิ่งแล้วสมมติอ่ะมันก็วนธรรมดามันก็วนไม้เหมือนตัวเดินทั่วไปแล้วเวลาวน
ไล่เพื่อนคนเดิม
ลงไปช่วยมึงยังไงวะเนี่ยไอสัตว์ พี่หาจังหวะแบบ
ผมจะไม่ติดแล้วกันนะครับ
เฮ้ยมาหากูนะเนี่ยเพื่อน
จะพยายามเลี้ยง จะพยายามเลี้ยงเครื่องไว้
กลับแล้วว่ะ ทันไหมเพื่อน
ต้องเลี้ยงเครื่อง
ไม่รู้เขาเด็ดลงไหมอ่ะเมื่อกี้มันออกมาไกลมาก
เพื่อนมันยังขูดอยู่เลยพี่ เฮ้ยมึงช่วยไหมนั่นอ่ะ
ทันว่ะ
เฮ้ย
เลี้ยงเครื่องไว้นะเดี๋ยวพี่จะรอเดี๋ยวพี่จะรอ
เลี้ยงเครื่องไว้อยู่เลี้ยงเครื่องไว้อยู่พี่เลี้ยงเครื่องไว้อยู่
พี่พี่พี่แอบอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวพี่จะย่องลงไป พี่จะล่องมาช่วยมันเออ
ได้ได้ได้ เหมือนจะกลับไปนะพี่
เออมันอยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันมันอยู่ใน basement จะจะอุ้มเพื่อน เดี๋ยวพี่จะย่อย่อไปพี่แอบอยู่หลังเครื่องตรงบ้านฟ้าเลย
ได้ ผมรอพี่ช่วยเสร็จแล้วเจ็บอะค่อยติดตาม
ได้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 
เดี๋ยวเพื่อนก่อนแล้วกันนะพี่เพื่อนมาพอดี
โอเคโอเคโอเค กูแก้เกมตึงจัดเพื่อนๆเร็ววิ่ง ขึ้นเลยมึงอย่าย่อขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยมึงต้องไม่ย่อแล้วไอ้สัตว์
วิ่งเร็ว
กูออกไปทางนี้แหละตรงๆมึงรีบขึ้นนะ ติดเลยแกติดเลยโอเคมันออกจากเบเมนต์ละ
สวย ตู้ข้างมันใต้ดินมีโอ้โหแต่แม่งไม่น่าเปิดเลยวะ แม่งอยู่ไกลมันเล็ก เอ้าไอ้เหี้ยนั่นสวย
เอ้าไอ้เหี้ยสวยจัด
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าแม่งโดน ไอ้เหี้ยผมเพิ่งวิ่งมาเปิดบนกลางเองอะที่จะทันปะวะ
น่าจะเจอพี่ป่ะ
เป็นผมแอบก่อน
เจอพี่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 
โอเคโอเคโอเคผมเดินตาม บนไม่มีโทเทมด้วย โอ้เพื่อนอยู่บนด้วยว่ะ หลังมันใหญ่เลยพี่
อุ้ยยัดแม่เอ้ย
หลังมันใหญ่เลยมาได้ปะ ไม่อยากซนเลย
บอกลายนี้แล้วกันเพื่อน
มันใหญ่มีโทเทม
อยู่ อยู่จุกเด็กอะ มันหน้าไปหน้าประตูแล้วอย่างงี้ น่าจะใต้ดินเหรอพี่ว่าเคส
นี่นี่นี่บ้านสองชั้นพี่
โอเคโอเค ถ้ารูนอยู่ตรงล่างกลางรูนอยู่ตรงบ้านฟ้า
แต่ผมไม่รู้ อ๋อโอ้บ้านฟ้าผมไม่เห็นเลย แกะอยู่พี่
โอเค
หัวแม่งว่าขูดไป ผมว่ามันคิดว่าเราอยู่ตรงประตูนั่นแน่เลยฟัง อยู่ไว้
เราจะวิ่งออกไปยังไงวะไอสัตว์แม่งขูดหน้าประตูบานแน่เลยวะ
แล้วตอนเราโดนไอ้ไอ้นั่นมันมันไอ้นี่ด้วย มันชอบแบบเด้งหน้าออก
เปิดตรงบ้านฟ้าปะทันปะวะ วัดใจว่ะเกต
ปัจจัยพี่ไหม ทำอะไรไม่ได้ เพื่อนมันกำลังปวดปวดอยู่
นี่อ่ะอันหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
หายแล้วเกต
เหมือนจะไม่มีแล้วพี่หน้าประตูเพื่อนขูดทิ้งให้
โอเค
โอ้ดีเพื่อนไม่ยังกล้าเลย โอ้ดีอะเพื่อนมานี่ให้โอ้โห
ใช้ไฟฉายไม่ได้ครับต้องนั่งลบเอา แล้วผมเอาจัดไปนั่งหลังเครื่องว่ะ